สวัสดีค่ะพบกับเพชรค่ะใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาฝึกโยคะ ท่านะคะสำคัญสำคัญที่ต้องยืดเป็นประจำทุกวันเลยนะคะในท่าเบื้องต้นง่ายๆนะคะถ้าใครอยากมีสุขภาพดีตามเพชรมาเลยนะคะวันนี้เราจะฝึกกันประมาณห้าท่าง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำสมาธิกันหน่อยเอามือมาจับที่หน้าท้องของเราแล้วหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบนะคะเป็นการนะคะทำสมาธิแล้วก็ เรียกนะคะพลังงานนะคะแล้วก็ทำให้ปอดของเราแข็งแรงถ้าเราหายใจถูกวิธีนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะคะมาจับที่หน้าท้องของเรามือข้างนะก็ปล่อยวางไว้ที่เข่าหายใจเข้านะคะลากลมหายใจเข้ามาลึกๆท้องพองแล้วก็หายใจออกท้องยุบนะคะเริ่มกันเลยหายใจเข้า หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะมีสมาธิผ่อนคลายหายใจเข้า หายใจออก ยืด อกขึ้นเปิดไหล่มีสมาธิวางมือไว้ที่เข่าทั้งสองข้างหายใจเข้า ยกมือประสานกันยืดขึ้นไปแบบนี้นะคะเพื่อ ยืดนะคะลำตัวยืดแขนช่วยให้กระปี้กระเป๋านะคะเลือดนะคะลมหรือว่าเลือดไปเลี้ยงใบหน้าและศีรษะลำตัวได้ดีนะคะช่วยให้คุณหน้าอ่อนเยาว์ลงนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะยืดแล้วก็ แขนมาติดกับหูทั้งสองข้างมือทั้งสองยืดไปตรงๆยาวๆค้างไว้สิบลมหายใจเดี๋ยวเพชรจะนับด้วยนะคะง่ายมากๆหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ ค่อยๆนะคะวางมือลงไปนะคะเพียงท่าแรกเท่านั้นเราจะรู้สึกพลังงานความร้อนวิ่งผ่านแขนมือขึ้นไปนะคะร้อนมากๆได้เหงื่อเลยนะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะแต่ได้ผลเยี่ยมมากๆลองไปทำดูสำหรับท่าที่หนึ่งนะคะต่อไปท่าที่สองยกมือขึ้นมานะคะงอพับศอกแบบนี้เอามือข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าของเพชรก็จะเป็นข้างซ้ายจับที่ศอกนะคะแล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะมือนะคะด้านหลังอยู่ตรงบริเวณกลางลำตัว หายใจเข้าหายใจออกนะคะเอียงลำตัวหรือว่าดึงศอกนะคะให้เข้ามานะคะลึกๆเลยยืดลึกๆนะคะแบบนี้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะเราจะยืดลำตัว หายใจเข้า หายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมา วางมือนะไว้ตรงบนเข่าแล้วก็สลับกันอีกข้างยกแขนข้างซ้ายขึ้นไปอาจจะเป็นข้างขวาของเพื่อนๆนะคะ งอพับศอก นะคะแล้วก็เอามือข้างขวามาจับที่ศอกที่พับไว้แล้วก็นะคะ เอียงยืดลำตัวนะคะไปตรงกันข้ามเห็นไหมคะเราจะได้ยืดลำตัวนะคะด้านข้างนะคะท่านี้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหายใจเข้าหายใจออก ค้างเอาไว้นะคะยืดลำตัวให้ตรงนะคะกับด้านข้าง หายใจเข้าหายใจออกถ้าใครไปได้ลึกนะคะค่อยๆก้มศีรษะเราก็จะได้ สะบักด้านข้างเลย หายใจเข้าหายใจออก ได้นะคะตรงบริเวณหัวไหล่ด้วย หายใจเข้าหายใจออก วาดลำตัวกลับขึ้นมาท่าที่สองง่ายๆเลยนะคะอ่ะต่อไป ท่าที่สามนี่เลยนะคะท่าผีเสื้อนะคะเป็นท่าพื้นฐานง่ายๆบางท่านที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะคะไม่สามารถวางเข่าหรือวางขาลงติดพื้นให้เอามือมาโอบที่ฝ่าเท้ายืดอกขึ้นหลังตรง หายใจเข้าหายใจออกแล้วเราก็กระพือกระพือกระพือขาแบบนี้นะคะทุกทุกวันรับรองเลยนะคะ เลือดนะคะไหลมานะเวียนดีไหลมาเลี้ยงส่วนนะคะลำตัวส่วนขาได้ดีหายใจเข้าหายใจออกอ่าดูนะคะทำ ทำประมาณสัก อ่า สิบหรือยี่สิบครั้งนะคะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเพชรจะสาธิตให้ดูหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะหายใจเข้าหายใจออกถ้าใครฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ โน้มลำตัวไปด้านหน้าเราค่อยๆวางหน้าท้องของเรา นะคะให้วางลงตรงที่นะคะฝ่าเท้าของเราที่กำลังนะคะโอบกันอยู่หรือว่าชิดกันอยู่ หายใจเข้าหายใจออก ท่านี้นะคะช่วยยืด บริเวณขาหนีบขา นะคะใครที่มีบริเวณขาด้านในและด้านนอกสะโพกนะคะที่ปวดมากๆนะคะยืดได้ดีนะคะหายใจเข้าหายใจออก เป็นท่าพื้นฐานนะคะที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าใครที่ปวดขาหนีบปวดหลังนะคะ นำท่านี้ไปยืดเลยนะคะหลายๆรอบ แล้วคุณจะรู้สึกดีมากๆนะคะระหว่างที่เรายืดอยู่ ค่อยๆหายใจเข้า หายใจท้องพองว่างศีรษะติดกับพื้น ถ้าใครฝึกประจำทุกวันเอามือมาประสานกันขึ้นมาแบบนี้อึ๊บ วางศีรษะลงไป ค่อยๆยืดแขนทั้งสองนะคะให้มันเหนือศีรษะให้มากที่สุด หายใจเข้าหายใจออกเรา นะคะระหว่างที่เรายืดอยู่นะคะเราจะรู้สึกว่านะคะหน้าแขนของเราที่ถูกยืดแขนถูกยืด ที่สำคัญขาหนีบของเรา สะโพก ขาด้านในขาด้านนอก ได้ถูกยืดหมดทุกส่วนหายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆยืดลำตัวกลับขึ้นมาตามองตรงไปออกหายใจเข้าและหายใจออก ท่าที่สามไปแล้วนะคะต่อไปนะคะท่าที่สี่ง่ายมากๆเลยเป็นการกระกระตุ้นกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองของบริเวณทรวงอกนะคะไม่ว่าจะเป็นของท่านหญิงและท่านชายนะคะ แล้วก็นะคะรักษาโรคได้ด้วยนะคะให้เราอยู่ในท่าคลานแบบนี้เสร็จแล้วนะคะให้เรานะคะยืดนะคะหลังไปด้านหลังหรือยืดสะโพกนะคะไปด้านหลังแล้วค่อยเลื่อนมือมาแบบนี้นะคะ อ่าค่อยๆโยกลำตัวไปทางซ้ายโยกลำตัวไปทางขวาแบบนี้แล้วค่อยเดินมือไปด้านหน้านะคะวางหน้าอกลงไปวางคางลงไปแบบนี้ อืมหายใจเข้าหายใจออกตามองตรงไป ท่านี้เราจะได้กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองตรงบริเวณทรวงอกหรือหน้าอกได้ดีมากๆที่สำคัญหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ใครสามารถขยับสะโพกได้ก็จะดีมากๆนะคะช่วยแก้อาการปวดเอวนั่นเองหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลาย ค้างเอาไว้สักครู่ หายใจเข้าหายใจออกเอารู้สึกผ่อนคลายแล้วยืดลำตัวกลับคืนมา ต่อไปนะคะท่าสุดท้ายท่าที่ห้า ท่าแมวนั่นเองนะคะเป็นการ ยืดนะคะสะบักแล้วก็แก้อาการปวดเอวนั่นเองนะคะ อ่าหายใจเข้านะคะให้เรานะคะ ยืดสะบักขึ้นมานะคะแล้วก็ หย่อนนะคะศีรษะลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หายใจออกนะคะค่อยหย่อนหน้าท้องลงไปหายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วยังไม่พอเราอยู่ในท่าเดิมนะคะให้เราหย่อนหน้าท้องลงไปหายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆหมุนบิดลำตัวบิดสะโพกไปด้านซ้าย แล้วก็ยืดโก่งหลังขึ้นมา แล้วก็หย่อนสะโพกไปด้านขวา หย่อนหน้าท้องลงมาเป็นวงกลมนั่นเองโอ้โหท่านี้นะคะสุดยอดมากถ้าใครที่มีหลังแข็ง ปวดสะบักทั้งสองข้างปวดเอวนะคะ สามารถงอพับศอกแบบนี้เลยให้เป็นวงกลมไปเลย ห้าถึงสิบรอบ ใครมีเวลาสิบถึงยี่สิบรอบ ยิ่งดีเลยนะคะเห็นไหมคะระหว่างที่เราบิดไปเราก็จะได้ข้อต่อของสะโพกเสียงดังกรอบแกรบ อืเราก็จะนะคะสลับกันอีกข้างหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกไปทางซ้าย หายใจเข้าหายใจออกยืดขึ้น บิดเอวไปทางซ้ายหย่อนหน้าท้องลงไป นะคะแล้วก็อิดลำตัวไปทางขวายืดหลังขึ้นมาเราได้เหงื่อเลยทีเดียว หายใจเข้าหายใจออกนะคะที่สำคัญสามารถงอพับศอกแบบนี้นะคะ หายใจออก อีกรอบ หายใจเข้า หายใจออก โอ้รู้สึกดีมากๆเลยนะคะอ่ะเราก็ได้ฝึกกันไปแล้ว อ่ะ โยคะ ที่จำเป็นนะคะต้องฝึกนะคะทุกๆวันเลยนะคะจะดีต่อสุขภาพมากๆห้าท่าเท่านั้นนะคะ ท่านใดอยากมีสุขภาพดีนะคะแก้อาการปวดเมื่อยแก้โรคต่างๆได้เลยนะคะระบบหายใจปอดแข็งแรงร่างกายยืดหยุ่นกระชุ่มกระชวยนะคะมีพลังนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะคุณก็สามารถที่จะ เริ่มได้เลยนะคะดีต่อสุขภาพของคุณนะคะเรารับรองได้เลยเพราะว่าเพชรก็ฝึกเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะเพชรหวังว่านะคะคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะอย่าลืมไปฝึกกันนะเพื่อสุขภาพที่ดีทุกๆวันมีความสุขมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าเพชรจะนำสาระดีมาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย